ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกล้องถ่ายภาพความร้อนกันนะครับผมจะเป็นเฟียร p วันโปนะครับจะมีอยู่2รุ่นด้วยกันจะมีในตัว iOS แล้วก็ Android นะครับเดี๋ยวเรามาดูอันแพ็ภายในกล่องนะครับว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับผมก็จะมีกล่องภายในอีกหนึ่งกล่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในกล่องนะครับอันแรกเลยนะครับจะเป็นซองใส่มากับแมนนวลนะครับผมแล้วก็จะมี ตัวกล้องนะครับก็เปิดมาด้านในก็จะมีในส่วนเคสไว้ใส่ตัวกล้องนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับสายชาร์จ USB Type C ครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของ a p p l ป One กันนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมก็คือเราต้องเข้ามาที่ App Store หรือว่า Play Store นะครับถ้าใช้ Android ก็เข้าไปที่ Play Store ถ้าใช้ในส่วนของ iOS ก็เข้ามาที่ p p Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า f ฟ a r One นะครับผมในช่องค้นหาครับก็จะขึ้นมาเป็น f ฟ a r วันเราก็จะเห็นแอปนะครับขึ้นมาเลยเป็น f ฟ a r วันแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับเปิดขึ้นมาก็จะ,ะมันจะฟ้องว่าให้ Connect กับตัวกล้องนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวกล้องนะครับเราสามารถคอนเน็กได้เลยนะครับสามารถปรับตัวฟิตติ้งนะครับถ้าในกรณีเราใส่เคสอยู่แล้วมันเสียบเข้าไม่ถึงเราสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้เลยนะครับเสียบเข้าไปนะครับผมปุ๊บแล้วก็เปิดเครื่องนะครับรอประมาณ20วินะครับผม สถานะไฟจะเป็นสีเขียวกระพริบนะครับซึ่งเป็นสถานะการทํางานแล้วนะครับครับหน้าจอก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเ,เราจะมาดูนะครับในส่วนของหน้าตาของตัวแอปตัวนี้ครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมซ้ายบนสุดนะครับตัวนี้3ามขีดตัวนี้ก็จะบอกในส่วนของแบตเตอรี่นะครับปริมาณแบตเตอรี่ถ้าเรา แตะเข้าไปตัวนี้ก็จะบอกในส่วนของเป็นรุ่นนะครับเป็น f ฟียร์วันโปซีเรียลนัมเบอร์นะครับแล้วก็เป็นซอฟต์เฟิร์แวร์เวอร์ชันนะครับลงมาก็เป็นเซตติ้งนะครับเซตติ้งก็จะมีในส่วนของเซตติ้งหน่วยการวัดวันที่แล้วก็ฟอร์แมตวันเวลานะครับาาแล้วก็ต่อไปจะเป็น i m m i s i v i t y นะครับผม แล้วก็จะเป็นเซฟโลเคชันนะครับก็คือมันสามารถบอกว่าเรา,าถ่ายภาพนี้ที่ตำแหน่งไหนครับแล้วจะเป็นในเฮลตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการใช้คำถามต่างๆนะครับกับตัวเฟรนแล้วก็ Info ก็จะเป็นในส่วนของพวกแอปพลิเคชันต่างๆเกี่ยวกับตัววันตัวกล้อง,งต่างๆครับ แล้วก็แอปตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอตัวแอปต่างๆนะครับที่ใช้ร่วมกับตัวเฟียวันตัวนี้นะครับครับแล้วก็ถัดมาก,ก็จะเห็นสกเกลนะครับขวามือข้างบนตนี้ครับก็คือจะเป็นสกเกลไล่อุณหภูมินะตั้งแต่ต่ำสุดสูงสุดภายในภาพนะครับผม ตรงกลางจะเป็นสัอร์ตนะครับสปอตสามารถเลื่อนเลื่อนเลื่อนได้นะครับทั่วภาพแว่าเราอยากดูอุณหภูมิจุดไหนครับแล้วก็ตัวนี้สามารถถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโอได้นะครับโดสวิตช์ด้านล่างตรงนี้อ่าแล้วก็เมนูจะมีอยู่4ตัวด้วยกันอันแรกก็จะเป็นในส่วนของออโต กับแมนนวลนะครับในส่วนของสเกลอุณหภูมินะครับถ้าเป็นออโต้ก็มันจะจำกัดอุณหภูมิให,ให้ในภาพให้ออโต้ครับแต่ถ้าเป็นแมนนวลเราสามารถเซตได้ครับสามารถเซตอุณหภูมิสูงสุดอุณหภูมิต่ําสุดได้อันที่2ก็จะเป็นในส่วนของคัลเลอร์นะครับเป็นสเกลพทเทิน เลือกสีอันที่3ก็จะเป็นในส่วนของสปอตนะครับตัวนี้สามารถเพิ่มได้3สปอตนะครับ3จุดการวัดด้วยกันทีเดียวหรือจะไม่มีจะเป็นภาพอย่างเดียวก็ได้ไม่มีสปอตรต แล้วก็จะมีในส่วนของฮอทสปอตนะครับก็คือจะหาจุดร้อนอัตโนมัติภายในภาพนะครับแล้วก็คูสปอตจะหาจุดที่มันเย็นที่สุดภายในภาพนะครับอัตโนมัติแล้วก็จะมีในส่วนของโหมดนะครับผมโหมดก็จะมีมันติสเปกตร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอินฟาเรดอย่างเดียว ก็จะเป็นในส่วนของดิจิตอลพามลล่านะครับก็จะเป็นภาพดิจิตอลปกติแล้วส่วนด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแกลเลอรี่ที่เราถ่ายภาพเก็บไว้ครับผมในส่วนของฟังก์ชันนะครับผมก็เนี่ยครับ ติ๊กทุกสอนด้านล่างนะครับก็จะมีด้วยกัน4ฟังก์ชันนะครับอันดับแรกเลยก็จะเห็นว่าเป็นออโต้แมนนวละครับมันก็คือ,อตัวสเกลสเกลนะครับเราสามารถตั้งเป็นออโต้หรือว่าเป็นแมนนวลเราสามารถฟิกฟิกอุณหภูมิช่วงอุณหภูมิมินแม็กได้เองนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันที่2ก็จะเป็นคัลเลอร์นะครับสามารถเปลี่ยนคัลเลอร์ของภาพได้นะครับ นี่3ก็จะเป็นในส่วนของเบเชอร์เมนต์นะครับตัวนี้เพิ่มจุดสปอตได้3จุดนะครับ,รบก็จะเป็นในส่วนของฮอตสปอตนะครับตัวนี้มันก็จะวิ่งหาจุดร้อนอัตโนมัตินะครับภายในภาพแล้วก็จะมีนในส่วนของครลสปอตนะครับมันจะวิ่งหา จุดที่เย็นที่สุดภายในภาพนะครับเดี๋เราจะใช้ทั้ง2ฟังก์ชันตัวนี้พร้อมกันได้เลยทั้งจุดร้อนจุดเย็นพร้อมกันได้เลยครับเดี๋ยวจะใช้เป็น support center ก็ได้ครับตัวนี้ส่วนฟังก์ชันที่3จะเป็น m o d ดนะครับอันแรกจะเป็นในส่วนของ multi spectrum dynamic image นะครับตัวนี้จะให้ความคมชัดเห็นเส้นเห็นเงาของวัตถุนะครับ ่วนอันที่2จะเป็นในส่วนของอินฟราเรดตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของภาพความร้อนที่เฉยจะไม่ค่อยเห็นเส้นเห็นความคมชัดของภาพนะครับส,สังเกตนะครับว่าอ,อันแรกกับอันที่2ครับมันจะเห็นความคมชัดแตกต่างกันส่วนอันที่3นะครับจะเป็นในส่วนของดิจิตอลคาเมล่านะครับจะเป็นภนาพจะเป็นภาพดิจิตอลเลยนะครับ